อ่าสวัสดีครับนะครับ กลุ่มลูกค้า Spark หนึ่งสามห้า คาบูทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะทำมา เพื่อสำหรับ Spark หนึ่งสามห้า นะครับสำหรับรถลูกค้าทุกท่านนะครับ ต้องการกล่องปลดรอบนะครับปลดล็อกความแรงนะครับ ต้องการ คอลีดที่ใส่คาบู Npro เดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันนะครับสำหรับร้าน AKK Racing เราวันนี้นะครับ วันนี้เราจะแนะนำเป็นกล่องนะครับของตัวนี้ที่เป็นกล่อง ซี ดี ไอ สำหรับ Spark หนึ่งสามห้า นะครับหนึ่งสามห้า ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับเอ่อ หนึ่งสามห้า ไอ ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็กล่องตัวนี้นะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับ ในกล่องเนี่ยจะจูนกราฟนะครับสำหรับรถที่ modify เครื่องยนต์นะครับหรือว่ารถเดิมๆก็สามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้จะปลดรอบที่ หมื่นสามพัน รอบนะครับ ติดวิธีการติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ เพียงถอดปลั๊กของเดิมติดรถออกแล้วก็เสียบตัวนี้ สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ Spark หนึ่งสามห้า คาร์บูเรเตอร์นะ อันนี้นะครับปลดรอบ หมื่นสามพัน รอบนะครับ เสียบปุ๊บปลดรอบปั๊บเลยนะครับอ่า คราวนี้เรามาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอลีดนะครับสำหรับทุกท่านจะใส่เป็นเคเหลี่ยมปาก ยี่สิบแปด มิลหรือ Npro นะครับ ก็ตัวนี้เลยครับจะเป็นคอลีด นะครับคอลีดตัวนี้นะครับจะต่างจากงานในตลาดทั่วไปยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ก็ตัวคอลีดเนี่ย จะสังเกตได้ว่าสามารถใส่กับฝาสูบ Spark ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่ Npro ได้เลยนะครับ แล้วก็มีท่อน้ำมันนะครับสองท่อเรียบร้อยนะครับทำให้การติดตั้งเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ตรงนี้มี O-ring ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพิเศษนะครับ จุดเด่นของคอลีดเรานะครับ รูด้านในจะทำมาโค้งสวยเลยนะครับ จะไม่มีมุมหักนะครับ สังเกตนะครับ ของเราจะทำมาโค้งรับนะครับ ถ้าเป็นคอลีดตัวถูกๆทั่วไปนะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นมุมหักนะครับ จะทำให้องศาการดูดเนี่ยไม่เรียบเนียนเหมือนของเรานะครับ ดังนั้นนึกถึงคอลีด Spark หนึ่งสามห้าแต่งนี้นึกถึง AKK Racing ได้เลยนะครับ นะรูด้านในจะทำมาดีเลยนะครับ จะไม่มีโค้งมีหักนะครับ จะกลมหมดเลยนะครับ อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อ AK Racing มาได้เลยนะครับ คอลีดตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนกล่องไฟนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่อยากแรงอยากปลดรอบนะครับ ทักมาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน AK Racing นะครับ